นี่ โอ้
โอ้ย ดอกเบลอดู
ดอกใหญ่เลอะเลย
ไปนู้นตรงนู้นต้นไผ่
โอ้
นู่น
ทุกคนคะมาเก็บเห็ดโคนกันค่ะ โอ้
ชลประทานกองดินนะที่เขาไปจะตัดเขาก็ตัดกันดึงกัน ข้างในเนี่ยเยอะแยะเลย
นี่
เต็มพื้นนี้ไอ้เจ๊เก็บไปขายได้สบายเลยก็ขึ้นเต็มหมดเลยตรงนี้
อืม
โลละเจ็ดแปดร้อยเลยตอนนี้
ดอกเบลอเลย โหถอนที
ไม่ทอดนะถ้าไม่แทะจะดีกว่าถ้าทอดปุ๊บมันจะขึ้นอีก
ถอนลำบากอยู่ อ๋อ
เขาบอกว่าถ้าแทะปุ๊บแล้วมันจะไม่ขึ้น
อ๋อต้องถอนใช่ไหมถ้าเอามีดแซะคือว่าครั้งต่อไปมันจะไม่ขึ้น
มันไปงัดดินมันนะ
อ๋อ
ถ้าทอดทอดทอดตอนนี้มัน อยู่กับที่เราไง
อืม ดอกเบลอเลย โอ้
ได้สักสิบโลเจ๊มึงเนี่ย ต้องคนกับแม่มาเลยเนี่ยไปนั่งค่ายแป๊บเดียวแต่ตอนนี้โลแปดเก้าร้อย
คิดว่าได้ไหม โอ้ ดูดิเพียบเลยอะ มีดอกตูมมาดูให้ดี
เมื่อวานนี้ยังอยู่ใต้ใบไม้หมดเลยเนี่ย
อืม มันร้อนละอุไงเมื่อคืนมันร้อน
นู่น
นี่ใส่ดอกให้ดี เรียงเรียง
ต้องไปยัด